ครับ วันนี้ มาเก็บเห็ดนะครับ เต็มเลยนะครับเห็ด โอเคนะครับ ดอกเห็ดนะฮะ ขึ้นเต็มเลยฝั่งนี้ด้วยนะครับฝั่งนี้
ค่อยๆเปิดหาค่อยๆเปิดหา
ฝั่งนี้เต็มเลยพี่นี่
ค่อยเปิดหา
เต็มเลยนะครับเห็ด โอ้ ดอกเบลอเลย
เออ
นี่นะฮะ
เฮ้ยนี่ไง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 
นี่แหละนั่นแหละนู่นนู่นนู่นด้วยพี่
เออ
เป็นฝูงเลยเป็นกลุ่มเลยนู่นด้วยนะครับ
เอ้ย
เก็บครับ
เก็บครับเก็บ
โอเค โอ้เหยียบน้ำพี่
หาปลา หาปลาเด็กเฮ็ดกับบันนี่
เห็ดก่อนนะ
คนดวงดีด้วยนี่
<laughs> มันต้องมีอีกอะพี่ เรามาดูนะครับ อืม
เอ้ยจังไหนก็พอเฮ็ดปวกวัดอยู่นี่เจ็ดปีแล้ว
ผมเอานี่มันเอานี่ เห็ดโคนเห็ดโคน แพงนะพี่เนาะ
เอ้ยแพงแล้วก็ห้าร้อยหกร้อย
มาตอนมัน นี่แล้วโอ้โหเนี่ย ยอด ครับ เห็ดนะครับเห็ด เยอะมากครับ <laughs> รู้รู้ที่หาเห็ดแล้วต่อไป อ่า โอ้ย
ก็อยู่ก็ต้อง ค่อยเอาเลย มันไม่ต้องเฝ้า ค่อยๆเอาค่อยๆเอา โอ้ยมันขามันหักนี่
ไม่มีจอบพี่เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> เอาต่อนะครับ โอ้เต็มเลยพี่น้อง จัดจ้าน มันนี่แล้วพี่มัน นี่มัน นี่แล้ว อันนี้มัน ดอกมันบานแล้ว มัน แกงได้ครับอย่างนี้ อ่า โอ้ย ตรงนี้เอาไงเนี่ย <laughs> ตรงนู้นนี่ยังไม่เอานะครับ ตรงนู้นดอกสวย
เออมองนี้ทั้งหลายวันนี่
<laughs> เยอะมากครับ ใครอยากมาเก็บ เชิญเลยนะครับ โอ้ถ้ามาเร็วกว่า ถ้ามาเร็วกว่านี้หน่อย มันจะพอดีเลยครับ นี่ดอกมัน มันเต็มที่แล้ว มันเริ่มร่วง เจอฝนเจออะไร แต่ยังพอแกงได้อยู่นะ ดอกมันร่วงหมดแล้วครับ ร่วงจากโคน มาช้านะครับ ถ้ามาเร็วกว่านี้จะได้แบบ ดอกสวยๆเลยนะครับ เอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปเอาที่ใหม่อีก ให้มัน เอาตรงนู้นก่อนนะครับ ตรงนู้นอีกประมาณ หกเจ็ดดอก โอ้โห ตรงนี้ก็มีครับ <laughs> เดิน <laughs> เยอะ เยอะจัด โอ้ มันมีเชื้อพี่ เชื้อราเต็มเลยเนี่ย ไม่น่ามันมีเห็ด ใต้ ใต้ใบไม้มันเป็น มันเป็นเชื้อราแล้วนะครับ ขาวๆเป็นหัวเชื้อมาเลยเนี่ย หัวเชื้อเห็ดเลย เป็นหัวเชื้อเห็ดอย่างดีเลย โอ้ ตรงนี้อีก จะเต็มตะกร้าแล้ว เหมือนรู้ว่าจะมาหาเห็ดนะครับ <laughs> เตรียม เตรียมที่ตักมาด้วย อืม มดก็เริ่มมา นี่แล้ว มาเร็วกว่านี้หน่อยจะดีมากเลยครับ อ้าย ดอกมันล้มหมดแล้ว แก่แล้ว ปล่อยทิ้ง พอเราที่อื่นครับ ไปกันเลย เยอะเลยพี่ที่นู่น เป็นสวนเลยใช่ไหม โอ้ เขีย
โอ้ยผมมาหาปลาพ่อพ่อเห็ดปวกแม่อยู่นี่เจ็ดปีเขาพ่อเห็ดปวก เอ้ยอยู่นี่หน้องในค่ำหลายเลย
ดูครับตรงนี้ โอ้โห
บ้านแล้ว
เก็บเอา
เออ
เฮ็ดปวกไงบ่ลูกหรือเฮ็ดปวกหยัง
เอ็ดปวกน้อยแหละแต่ว่าหนองตองมันบ่มีบ่มีไอ้นั่น
ไม่มีจอบ
เฮ็ดปวกน้ำแกงคั่นล่ะ
บ่มีจอบ อืม
อืมเยอะมาก
เออไงบ่
บูใหญ่แล้ว
อันอยู่กับไผล่ะบาดนี้ยัน
กับน้องตองกับน้อง
เออเก็บเอาเลย มันบ่มีเสียมกะเด็ดหักหักเอาหักเอาซ้ำเอาได้อันบ้านสีเทาเราบ่ล่ะลูก
มัน
บ่บ่บ่กำลังสิกินนี่ล่ะ
โอ้
เฮ้ย
เฮ็ดจังไดสิเอาได้ล่ะบาดบ่มีเสียม หาไม้จิ้มเด้อ
นี่ครับมีนี่
หาไม้จิ้มเอามันมันมันถืออันนั้นมันมันมันถือหลุมมันถือโป่งปวกมันมันก็สิลงหัวลงโลกก็หาเอาเก็บเอามันเบิดนั่นล่ะ
อุปกรณ์ของเรานะ พี่ถือให้หน่อย ถือถือถ่ายวิว
อืม
อันเอาไปล้างไว้กินบ่เหมือนอันมันมันเฮ็ดบ่ได้เที่ยเดียวลูกหลาก็ล้วนไว้เด้อเอาลวกลวก ลวกแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ อ่ะ มีหมู่ก็กินนำกันนั่นล่ะบ่เว้าไหม
โอ้โห เป็นสวนเลย โอเค ให้มันได้ แต่ข้างล่างมันเป็นเชื้อราหมดเลยพี่
ครับ
เป็นหัวเชื้อเห็ดหมดเลย ใบไม้นี่
อืม เอ้ย
ผมว่ามีอีกเยอะนะเนี่ย
ถ้าหาอีกต้องมีอีกแหละครับ
โอ้โห เต็มตะกร้าแล้วพี่
อืม
เยอะจัด เรามาช้านะพี่เนี่ยโดนฝนวันนี้ด้วยแหละ เจอเร็วกว่านี้หน่อยนะดอกที่แบบว่ามันเพิ่งขึ้นนะ
อืม ดอกขึ้นกินดีเลยอ่ะ
ครับอันนี้มันเริ่มพอมันโดนฝนแล้วมันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ ยุ่ย เพราะเมื่อคืนเมื่อวานฝนตกหนักมาก
อืม
ไหน หยิบไหม
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
อ๋อหยิบไม่หมด ออกไปเรื่อยเลยครับ เต็มตะกร้าแล้วพี่น้อง ไม่ใช่ตะกร้าเล็กๆนะโอ้โหหนัก
อืม
ดูอยู่เลยพี่โอ้ยยืนอยู่เป็นเป็นฝูงเลยนะเป็นกลุ่มเลยอ่ะ นี่พี่ตรงนี้ก็มี โอ้แต่ว่ามันดอกเล็ก
ถอดแว่นตาออกถอดแว่นตาออกไม่เห็น
<laughs> หนัก หนักเลย ตะกร้าหักไหมเนี่ย โอ้ยจืดจืด โอ้ย หนัก เดี๋ยวขอหาอีกก่อนนะครับ